สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ครับวันนี้จะพาพี่น้องมาดูกันต่อนะครับเมื่อวานนะครับที่มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ เมื่อวานนี้จะขุดอยู่ข้างล่างนะครับขุดอยู่ด้านล่างนะครับนี่ โน่นนะครับพี่น้อง ก็จะขุดอยู่ด้านล่างแต่ว่ารถวิ่งไม่ได้นะครับพี่น้องก็เลย ย้ายแมคโครก็เลยย้ายเดินขึ้นมาข้างบนนะครับเดินขึ้นมาข้างบนมาขุดดินที่แห้งๆนะครับ เอาไปปูทางใหม่นะครับเมื่อวานปูแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับไม่อยู่นะครับ เมื่อวานได้ดินปวกไปนะครับแต่ก็ยังไม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยเดินแมคโครนะครับขึ้นมาข้างบนนี้นะครับพี่น้อง มาเอาดินแห้งๆเลยนะครับนี่ จะเป็นหน้าดินนะครับจะลอกเอาแต่ข้างบนนะครับ ตรงนี้จะ สูงหน่อยนะพี่น้องแล้วก็ดินก็เลยแห้ง จะเอาแห้งๆไปเลยนะครับรอบนี้ก็คงจะวิ่งสะดวกนะครับรอบนี้ เพราะว่า เลือกเอาแต่แห้งๆไปเลยนะครับรอบนี้นะครับ จะเอาแต่แห้งๆไปปูนะครับปูทางเลยนะครับพี่น้องก็คงจะ หลายเที่ยวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไปได้คนละ 3-4 เที่ยวแล้วนะครับนี่ ระยะดินที่ลอกออกมานะครับนี่ ลอกจากตรงนู้นนะพี่น้องนี่ ก็ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่ ก็มาได้ไกลแล้วนะครับ แต่จะเอาแต่ตรงที่สูงๆนะครับแล้วก็แห้งๆนะครับนี่ ครับวันนี้ก็มาวิ่ง3คันเช่นเคยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าดินสวยๆเลยนะครับพี่น้อง วันนี้แดดแรงมากนะพี่น้อง ก็ พายุก็จะเข้าวันนี้นะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะถมสระ เสร็จก่อนหรือเปล่านะครับ หน้าดินสวยๆเลยนะพี่น้องนี่ เป็น ยังไม่ถึงชั้นเหนียวนะครับนี่ เขาลอกเอาแต่ข้างหน้ามันไปนะครับ ถ้าได้ดินแบบนี้นะครับเราเอาไป ทำทางนะครับส่วนมากก็จะอยู่นะพี่น้อง ถ้าตรงไหน ที่มันน่วมแรงๆนะครับเป็นดินสมองเราต้องขุดออกก่อนนะครับ พอขุดออกเสร็จแล้วเอาตัวนี้นะครับไปปูลงทับนะครับ รถก็จะวิ่งได้นะครับเนี่ย ก็จะเอาแห้งไปให้พอเลยนะครับพี่น้องรอบนี้เพราะว่า จะไม่ได้เสียเวลานะครับมาทำทางอีกนะครับ ก็เมื่อวานนี้ทำตั้งหลายเที่ยวนะพี่น้องแต่ยังไม่อยู่เลยนะครับทาง เพราะข้างล่างจะเป็นดินสมองนะครับ เรา เหยียบไม่กี่รอบนะครับ ผ่านไม่กี่รอบแล้วก็ จะน่วมอีกนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป มาเอาดินแห้งนะครับไปทำทางใหม่นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ